สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกไผ่เงินล้านค่ะพี่น้อง ปลูกไผ่ปลูกไผ่ปลูกไผ่ <laughs> ไผ่สามฤดูนะคะ นี่ค่ะ เข้ากับคอยขยายพันธุ์ไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกไผ่สร้างรายได้เนาะค่ะ ช่วง มันอึดนี่คนกะสามนอหาสิบบาทเนาะค่ะ หรือโลละหกสิบห้าสิบเนาะค่ะ ช่วงมันอืด เท่าไรเขาก็ซื้อกินเนาะค่ะ เขาอยากค่ะ เดียวค่ะ ทางนี้เขากะ อันนี้ปลูกแล้วบ่คะ
ถูกแล้ว
ต้นนี้ปลูกแล้ว
ถูกแล้วฝนบ่ได้หดยากน้ำยาก
ฮะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไปค่ะดิปลูกไป นี่ สองอันนี้
ถูกแล้วครับ
นี่ก็ปลูกแล้วนะคะ ปลูกหมู่บ้านนี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ไผ่สามฤดู มาเด้อค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้กินกับได้ขายจ้า ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ หารายได้เสริมกันไปเนาะค่ะ อันใดมันสิขายได้เขากับปลูกค่ะ หน่อไม้นี่ แล้วได้หน่อไม้ละไปคะ เอ้ายังบ้านไปขุดบ่คะ จะเอาจากไสคะ
ขยายเขาจะของนี่ละ
ขยายของเจ้าของไสคะต้นนี้ โอ้ นี่เป็นเอามาใส่แล้วเนาะค่ะ นี่คือปลูกแล้ว ปลูกแล้วแมันบ่คะนี่
ครับ
เอ็นอิงเอ็นอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เองก็ได้ครับ
ปลูกตามแนวรั้วเลยค่ะนี่ ปลูกไว้นะ
แต่ว่ามันสิยากตอนไปกลเอา ไทยนะครับมันกลยากครับ
ฮะ
ยากตอนไปกลไทยครับ
ยากตอนไปก้นไผ่บ่คะ
กลยากครับ
ตอนปลูกกับตอนขุดหลุมนี่บ่ยากนะคะ
ก็ยังเมื่อยคือกันล่ะครับ
<laughs> แต่ว่าเราอยากมีรายได้เราก็ต้อง
สามนี้
สู้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
ปล่อยมันติดซะก่อนแล้วก็จึงใส่ปุ๋ยก็ได้
สู้สู้
ไผ่ปุ๋ยขี้กวาง
โครงการว่าสิปลูกแถวใดแน่คะ
นี่เด้อ
ตามเขตแลนแดนเลยบ่คะ
แม่นครับ
แถวนั้นลูกอยู่นะคะ
ครับแต่ให้เป็นปุ๋ยครับให้งามครับ
เด็กๆที่เสียไปนะคะ อดัมฟาอดัม อดัมฟาร์มมิซื้อมาจากแมวดำค่ะ แมวดำ
หัวให้เฮาครับ
น้องอดัมนะคะ ฟังเพิ่นไว้อยู่แถวนี้เนาะค่ะ น้องอดัม น้องอดัม น้อง แมวอดัม แมวดำลูกครึ่งเปอร์เซีย หู หูค่ะพี่น้อง ไห้บ่กันคักค่ะตอนเพิ่นตายก็ได้ แล้วก็มีน้องหมาอาชิ แล้วก็มีน้องหมูแสนรู้อูฟู่เนี่ยค่ะปลูกไว้แถวนี้ พ่อปลูกไผ่ให้เด้อลูกเด้อ ปลูกไผ่ใส่วางหนูกะทำประโยชน์เฮาลูกเนาะ
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ฟูฟูก็เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยไปนะคะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้กันมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แน่ได้จ้า ฝากดันช่องอดัมฟาร์มให้แน่ค่ะ พี่น้องค่ะ ดันจนมันได้หลายๆผุนละค่ะผู้ติดตามเนาะค่ะเขาอยากได้ผู้ติดตามหลายคักค่ะพี่น้อง
ไอ้ว่าหมอง
หูจักไผกะ บอกเพิ่นติดตามช่องเนี้ยจ้ะ
ไอ้ว่าหมอง
ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณสวัสดีจ้านี่ อันนี้คือเขาเอาไปขยายแล้วแม่นบ่ พ่อ ก่อนนี่คือเพิ่น แบ่งได้แบ่งไปขยายแล้วแม่นบ่
แต่ว่ายังบ่
หมายถึงว่าก่อนนี่ได้ขุดไปปลูกไป
ขุดไปถิ่ม
ฮะ
บ่เอามันไผ่อันนั้น ขุดไปกวางถิ่ม
โอ้ จ้าจ้าจ้าค่ะพี่น้องค่ะเฮาอ่ะ ติดตามตอนต่อไปได้อค่ะ ผลผลิตของ หน่อไม้เฮา <laughs> คาดว่าโดนบ่คะจังสิติด
บ่โดนแล้วครับ เดือนสองเดือนก็ติดแล้ว
เดือนแล้วประมาณโดนบ่คะจังสิได้ตัดหนอไปขาย
สองสามเดือนนี่แหละครับ
<laughs> ค่ะค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
มือไม้ครับมือไม้